Budget Spending Podcast โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ขอนำเสนอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมทั้งจังหวัด ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น แปดร้อยสองจุดแปดศูนย์ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หกร้อยห้าสิบสี่จุดห้าหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ใช้จ่ายแล้ว หกร้อยแปดสิบเก้าจุดแปดเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าสี่ อยู่ลำดับที่ สี่สิบเอ็ด ของประเทศ รายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร เจ็ดร้อยหนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หกร้อยจุดหกศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกห้า ใช้จ่ายแล้ว หกร้อยสามจุดห้าเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดศูนย์เจ็ด อยู่ลำดับที่ สี่สิบเอ็ด ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ได้รับจัดสรร หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว ห้าสิบสามจุดเก้าหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสี่ ใช้จ่ายแล้ว แปดสิบหกจุดสามศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้าแปด อยู่ลำดับที่ สามสิบหก ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัด ได้รับจัดสรร รายจ่ายประจำ สิบสามจุดแปดห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว แปดจุดสี่สี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดเก้าสี่ ใช้จ่ายแล้ว แปดจุดสี่สี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดเก้าสี่ อยู่ลำดับที่ สิบเจ็ด ของประเทศ ในส่วนของงบลงทุนยังไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเงินไว้ สองร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหกเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง ทั้งนี้สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ฝากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ขอให้เร่งรัดการดำเนินงานและเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook และ YouTube ของสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด และ สี่สิบ หรือ Facebook Fanpage สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี